นี่ก็แต่งโตสิไปงานขึ้นเฮือนพี่น้องปกติก็ใส่สินนั่นแหละแต่ว่า อ่า มื้อนี้ใส่ส่งเนาะมันแดดหลาย
ไปนั่ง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 
ฮะ
ไปนั่ง
ไปใส่ บ่ให้ไป
ไป
บ่บ่บ่ไปบ่ไป
ไปนั่ง
บ่บ่บ่อยู่กันหลายคนหลายเจ้าภาพเขาสิตื่น มันสิเปลืองตอน
ไปนั่ง บ่เปลืองหรอก
จะอยู่เพื่อนเด้อซะหน่อย บ่อยู่เพื่อนอยู่กับแม่ยายบุตร บ่นะบ่นะบ่นะตอนนั้นเอาผ้าน้องอยู่ผ้าน้องอยู่ตามไปผ้าน้องอยู่
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
อยู่นี่แหละค่ะอยู่นี่ ผักว่าอยู่
มา
ตายแล้วตายแล้วเป็นแนวเนี่ยกูว่าไปหรอกมันสอหลาย อยู่เด้อ อยู่นี่เด้อ จะสิไปกับแม่บ่ ไปสิไปกับแม่ยกมือขึ้น
ไป
ชักนี่บ่ยกมาให้ไป ไปสิไปกับแม่ยกมือขึ้น
ไปไป
ไปสิไปกับแม่ยกมือขึ้น
ไป
เออให้ไป ก็คือ พี่น้องก่อนสิไปนี่ก็คือสุนมุนซ้ำทีแล้วมีผู้อยากไปมีผู้อยากไปจะภาพเขาเตือนนี่ก็เตือนว่าไปกินตอนไหล ก่อนจะออกแลทุกครั้งอย่าลืมใส่กันแดดไนโอเนาะที่สำคัญซื้อกันแดดไปยังบ่พอทำนั่นสุดคุ้มกว่านั้นเนาะในนี่นั่นจะมีเงินในกล่องข้างในให้ลุ้นมีใบ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ใบ หนึ่งแสนกีบใบห้าสิบพันกีบเนาะสุดคุ้มเลยถ้าผู้ใดดวงดีดวงมานก็ได้ หนึ่งพัน บาทไปเลยเนาะกันแดดราคาสองร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นเงินกีบ หนึ่งแสนห้าสิบห้าพัน กีบถ้าคนใดอยากได้สุดคุ้มกว่านั้นเนาะก็สั่งไปสิบกระปุกไหลราคาตัวแทน หนึ่งพันสามร้อย บาทหรือว่าจะสั่งไปขายในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนี่ก็ได้กำไร หนึ่งพัน บาทคุณไดถ้าขายย่อยเนาะ อ้าวหัวหน้ากับเปิดทับตัวแทนจำหน่ายอ้าวบอกเขามาซื้อกันแดดซอยแม่นางแน่ลูกค้าทุกคนซื้อกันแดดซอยแม่นางแน่
ลูกค้าทุกคนซื้อกันแดดใส่ไม่ดังแน่
เอออ่าขอบใจลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนอ่ะ
ขอบใจลูกค้าทุกคนที่อุดหนุน
เออไปมาดิเย้